ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ Welcome to Siam Channel my friend นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนี่นะครับมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญ10 บาท กันสักนิดหนึ่งและกันทั้งพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่ครับแน่นอนครับคลิปนี้สำหรับนักสะสมมือใหม่ที่ยังไม่มีความรู้เลยตั้งใจและก็ฟังรายละเอียดจาก Siam Channel นะครับผมจะให้ข้อมูลดีๆกับคุณและที่สำคัญนะครับคุณเจอผมซื้อให้ด้วยคลิปวิดีโอนี้นะครับมีมูลค่าสูงถึง 6,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญที่มีราคาแพงขนาดนี้นะฮะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนทุกคนต้องทำความเข้าใจครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับผมจะพาทุกคนมาไล่เลียงในเรื่องของเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าสักนิดหนึ่งเหรียญ10 บาทรุ่นเก่านะครับที่เป็นพระเศียรเล็กๆแบบนี้เขาเรียกว่ารุ่นเก่าถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ขึ้นมานั้นเขาเรียกว่ารุ่นใหม่ก็คือมีการเปลี่ยนถ่ายตั้งแต่ปี 2551 นั่นเองครับจึงทำให้ปี 2551 นั้นมีทั้งพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่ครับถามว่าราคาเล่นหากันยังมีอยู่ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีในท้องตลาดนั้นจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าปี 51 นะครับเป็นปีเปลี่ยนถ่ายก็จริงแต่ว่าฟังข้อมูลการผลิตแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีจำนวนมากถ้าเป็นพระเศียรเล็กเก่าๆเนี่ยนะครับรุ่นเก่าเนี่ยใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ยังพบเจอได้ง่ายนะครับเพราะว่านะครับขบวนการผลิตนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ179,165,360 เหรียญถือว่าเยอะมากแต่พอเปลี่ยนถ่ายมาเป็นรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9ก็อยู่ประมาณ 18,450,000 ครับถ้าจะเก็บกันจริงๆก็คงต้องเก็บตรงที่ผลิตน้อยนั่นแหละนะครับแต่ถ้ายังไม่มีเงินใช้เนี่ยอย่าไปเก็บนะครับเอาไปใช้ก่อนก็แล้วกันเนื่องจากเป็นปีใหม่ๆอยู่นะครับก็น่าจะหาได้ง่ายอยู่นะครับแต่ถ้าจะเลือกเก็บนะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ขอเป็นสภาพใหม่นั้นนะครับเพื่อนๆเน้นไปที่ปี 39 ดีกว่านะครับปี 39 เนี่ยนะครับผมแนะนำให้เก็บก่อนนะสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับแบบธรรมดานะครับแบบธรรมดาแบบนี้นะครับเพราะว่าแบบธรรมดาทำไมผมให้เก็บครับเพราะว่าข้อมูลการผลิตเนี่ยประมาณ17ล้าน8แสนขอไปครับ17,086,000 เหรียญเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นแบบ ที่เป็นกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับรวมๆกันเนี่ยนะครับเกือบ200 ล้านนะฮะเพราะฉะนั้นเก็บแบบธรรมดาถ้าไม่เก็บนะครับใครมีปี 39 แบบไม่ผ่านงานใช้นะผมซื้อให้เลย นะครับผมการันตีโดยการซื้อให้เกินหน้าเหรียญแน่นอน 100% นะครับสำหรับใครที่มีนะครับเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กแบบนี้ปี 39 นะครับแบบไม่ผ่านงานใช้นะครับผมซื้อให้เลยนะครับแบบไม่ผ่านงานใช้นะครับซึ่งสวยนะครับผมซื้อให้เลยโอเคไหมครับเพื่อการันตีไว้นะครับเผื่อหลายๆคนเนี่ยฮะต้องการเงินด่วนไปใช้นะครับเก็บไว้ใหม่มากเลยครับอาจารย์ปี 39 เป็นถุงก็มีอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปแลกที่ไหนจะไปซื้อที่ไหนผมจะเอาไปซื้อของแล้วอย่างนี้ฮะเสียดายครับมาแลกกับผมครับผมให้มากกว่าหน้าเหรียญอย่างแน่นอนนะครับปี 39 นะครับแบบไม่ผ่านงานใช้นะครับลองลงมาครับที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำมือใหม่นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งปี 34 ครับ34 นี่เก็บได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญที่ถัดมาเนี่ยผมแนะนำไปที่ปี 42 นะครับ42 ก็เก็บได้นะครับในส่วนของเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับเก็บไว้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเชื่อว่าภายภาคหน้าจะหายากมากขึ้นเนื่องจากว่านะครับเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับมีการชำรุดนั้นมากมายนะฮะเราใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่9ตอนนี้เป็นรัชกาลที่10แล้วนะครับเหรียญที่นะครับมีการชำรุดหรือว่าเสียหายนั้นกรมธนารักษ์เขาได้จัดการนะฮะทำลายนะครับนำเนื้อเหรียญเนี่ยไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในอนาคตเนี่ยเหรียญที่บอกไว้เนี่ยมีราคาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับถ้าใครนะครับเก็บตามที่บอกเนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีผมอาจจะมาประกาศรับซื้อในราคาที่สูงเหมือนกับปี 41 ปี 41 ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านั้นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้นะฮะสภาพใหม่ๆคมๆนี่พุ่งแรงมากถ้าเป็นตะวันตกดินเนี่ยสูงสุดเลยครับรับซื้อนะครับ 1,300 ในตลาดต้องมากกว่าอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเก็บตามที่บอกครับเอาละนะครับทุกคนครับถ้าพูดถึงเรื่องพศที่ราคาแพงที่สุดคือปี 33 กับ 31 นะฮะที่ราคาสูงนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูปีพศที่ผลิตเยอะมากๆแต่ว่าขายได้จริงอ่ะมานะครับใครที่มีครับนักสะสมมือใหม่ดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะผมจะมาพูดถึงเหรียญนี้ครับ ปี 2538 ครับทุกคนครับที่ด้านหลังเป็นวัดอรุณถ้าวันนี้ถ้าผมพูดถึงปี 2538 เนี่ย ทุกคนก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะฮะมันต้องเจอเยอะแน่นอนนะฮะท่านคิดไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าปี 38 นี่นะครับมีข้อมูลการผลิตนะครับทุกคนครับอยู่ที่ประมาณนะครับ53 ล้าน7แสนครับโอ้โหนะฮะถามว่าปี 38 57 ล้าน53 ล้าน7แสนเนี่ยซื้อทุกเหรียญหรือเปล่าไม่ได้ซื้อครับมาถึงจุดนี้นะครับบอกไว้เลยว่าอย่าหยุดคลิปครับหลายคนหยุดคลิปและส่งปี 38 เข้ามาเพียบปี 37 ก็เข้ามาเพียบนะครับก็นี่จะว่านะครับทุกคนครับไม่เคยฟังบรรยายไม่เคยเติมความรู้เลยนะครับเลื่อนคลิปปื๊ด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 นะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับขาดความรู้ขาดความเข้าใจในเรื่องของเหรียญมีราคากับไม่มีราคาครับผมต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราออกมาทำคลิปเนี่ยเพื่อนักสะสม อันดับหนึ่งในใจเรานะครับโดยเฉพาะ FC ของเราเราอยากเติมเต็มนะครับความรู้ให้กับ FC ของเราแบบเต็มเปี่ยมไม่มีกักนะฮะที่นี่นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกคนครับปี38ที่ผมรับซื้อเนี่ยทุกคนต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับดูให้ดีดูแบบผมพาดูนะครับดูง่ายๆฮะปี38เนี่ยนะครับที่มีราคาที่รับซื้อนะครับทุกคนครับนี่ฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับคือเหรียญเนี่ยนะครับได้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ในปี38ทุกคนมีเหรียญแบบนี้ไหมครับ ถ้ามีแบบนี้ส่งมาประเมินราคาได้เลย รับรองว่าขายได้อย่าส่งแค่ปีพศมานะครับนี่ฮะสังเกตดูวัดอรุณกับ ภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ครับทุกคนครับนี่ที่ขายได้นะแบบนี้นะครับแบบนี้นะใหม่ๆคมๆเนี่ยเป็นพันนะฮะถ้าตรงเป๊ะเลยเนี่ยอาจได้ 1,500 ต่อเหรียญนะครับต่อเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับปี38แบบนี้ส่งมาประเมินราคาได้เลยแต่ถ้าเป็นปีธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ต้องส่งมานะครับทุกคนเพราะว่าผลิตเยอะผมไม่ได้รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับนี่คือพระเศียรเล็กนะครับที่ผมแนะนำทีนี้มาในส่วนของพระเศียรใหญ่ทุกคนครับเหรียญพระเศียรใหญ่ที่ผมรับซื้อนะผมให้สูงสุดเหรียญละ 5,000 บาทถ้าคุณมีจริงครับวันนี้ผมมีตัวอย่างมาฮะนี่ฮะ เอาแค่นี้พอเลยนี่ผมเอาปี58มาทุกคนสังเกตดูเหรียญนี้นะครับทำไมถึงซื้อด้วยเหตุผลใดครับ ทำไมถึงซื้อครับทุกคนครับทำไมผมซื้อเหรียญนี้ครับถามหน่อยฮะแต่พระเศียรตรงพระเศียรกลับผมไม่ซีเรียสนะจะตรงหรือกลับผมไม่ซีเรียสนะผมไม่ซีเรียสตรงหรือกลับแต่สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ก็คือเหรียญนี้มีเนื้อเดียวครับก็คือเป็นเนื้อนิกเกิลทั้งเหรียญนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะเป็นเนื้อนิกเกิลทั้งเหรียญนะครับถึงได้ซื้อนะครับถึงได้ซื้อนะครับนี่ฮะแบบนี้ผมถึงได้ซื้อครับนี่ครับถ้าใหม่ๆคมๆหน่อยผมให้ 5,000 นะเหรียญนี้นะก็ระวังนิดนึงนะครับเหรียญแนวนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับที่เป็นนิกเกิลทั้งเหรียญเนี่ยถ้าทุกคนไม่มีความรู้เนี่ยอาจจะไปเจอนะครับเซียนทำมาก็ได้นะครับโดยการกัดผิวออกโดยการโดนไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ก็ส่งมาประเมินราคาก่อนแล้วกันถ้าใครเจอนิกเกิลทั้งเหรียญนะครับผมมีช่องทางติดต่อให้ชัดเจนนะครับโชว์อยู่บนภาพหน้าจอครับนั่นคือช่องทางติดต่อเรานะครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับขอความกรุณากดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel ด้วยแล้วกันนะครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ